สวัสดีค่ะ ประคำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ ประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับประคำเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะประคำนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแรงค่ะ
ค่ะ
ฝันจั่งใดก็ฟังไปนำกันค่ะฝันจั่งใดค่ะคุณป้า
โอ้ย ฝันว่าไปหลอกปอ แจปอบักร้ายไปหลอกปออยู่กลางน้ำ
อืม
สมัยตะกี้บ่
ค่ะ
คือคือสมัยตะกี้บ้านนี้ผู้เฒ่าเพิ่นสิลงมาอย่าลงมาเขาว่าคอยจิจิหลอกอยู่กลางน้
อืมค่ะ
โอ้
ำก็บ่มีคนลงมาบ้านนี้อัน ก็เลยว่าโอ้ยปอกตีตีตีเลขในฝันนะ
โอ้ย
อืม ตีเลขในฝัน
ตีเลขในฝันน่ะแปดหนึ่งตัวว่า
โอ้ในฝันน่ะ
ปอกับแปดน้ำกับหนึ่งหลอกปออยู่กลางน้ำสองคนกับพ่อใหญ่
โอ้ ตีเลขในฝันก็เป็น
ตีในฝันนั่นตีเลขบัดนี้ก็เลยว่า
โอ้
ปอกับแปดตัวว่า
ค่ะ
ค่ะ
น้ำกับหนึ่งบานี้นอนรับได้บัดนี้
อืม
นอนรับไปบัดนี้ฝันฝันแล้วนั่นว่าเอาปอกับแปดน้ำกับหนึ่ง
ค่ะ
หูเมื่อขึ้นบัดนี้ นอนรับไปอีก รอบหนึ่งใกล้ขัน
ค่ะ
ฝันว่าห่วยเพื่อปอกับแปดน้ำกับหนึ่งมันก็หนึ่งแปดหนึ่งเด้อคุณว่า
ในความฝันเพิ่นนั่น
ในความฝันนั่นเว้าอีกรอบหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
บ่แม่นบ่แม่นแปดหนึ่งซื่อๆไดเพิ่นว่าหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งมันอยู่ทางหน้าเพิ่นว่า
หนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่ง
ค่ะ
บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อฝันน่ะว่าเพิ่นเจ้าของให้ให้ฝันนั่นตีตีเด็กตีเด็กว่าแปดปอกับแปดตัวว่า
ค่ะ
น้ำก็หนึ่งอยู่กลางน้ำนะ
ค่ะ
วันนี้นอนหลับไปอีกหูเมื่อไรได้ฝันตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
หูเมื่อไปอีกรับไปอีกบัดนี้ห่วยเพิ่นว่าหนึ่งแปดหนึ่งเด้อเพิ่นว่าอย่าไปเอาแต่แปดหนึ่งซื่อๆไดเพิ่นว่าหนึ่งมันอยู่ทางไหนอีก
181
หนึ่งแปดหนึ่งเพิ่นว่า
เป็น เป็นเสียงไผ
เป็นเสียงไผเป็นเสียงเขาเว้าดี เขาเว้าจักมันเขาเว้าอยู่ไสอะมันบ่ได้ยินแต่เสียง
อืม
เสียงลอยมาหน้าอากาศ
เสียงลอยมาในอากาศผู้เฒ่าก็มาแต่ทางผีเพิ่นว่าห่วยที่แปดหนึ่งมันก็บ่ถือดอกเพิ่นว่าคันบ่เอาสามโตวมันก็หนึ่งแปดหนึ่งตัวเพิ่นว่า
เพิ่นมาเอา 181
หนึ่งแปดหนึ่งนอนไปรอบที่สอง
อ๋อ
โอ้ ถือว่า
ฝันฝันแรกนั่นฝันว่าเจะของตีเลขก็ยังว่าแปดหนึ่ง
อ้อ
ก็เลยหูเมื่อบัดนี้หูเมื่อมานอนไปอีกเพิ่นว่าว่าหนึ่งแปดหนึ่งไหนเพิ่นว่า
บ่ให้เอา 2 ตัว ให้เอา 3 เพิ่นว่าบ่
ให้เอาสาม
โอ
เอาหนึ่งแปดหนึ่งเด้อเพิ่นว่าเอาจังสันบ่ถือเพิ่นว่า
้
อืม
ถือว่าฝันดีค่ะเนาะ
คือว่า
ค่ะ
ได้สามตัวเลยเนาะ
อย่าเอา 2 ตัวใดเอา 3 ตัวเพิ่นว่า
เอาสามโก
181
หนึ่งแปดหนึ่งแปดอยู่กลางเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ 181
อืม คือบ่ออกว่ะ
ปากกา ค่ะ หาปากกา
ปากกาก็บ่ออกเพราะปากกาบ่
อืม
ค่ะ
เด็กนะมันสิออก
ค่ะ
ออกแถเนาะป่าเนาะ
แม่นนะ
เพราะว่าเป็นเสียงผู้เฒ่าผู้ชาย
ผู้เฒ่ามันลอยมาเสียงผู้เฒ่า
มันบ่ถือเลยนั่นเพิ่นว่า
บ่อย่าเอาอย่าเอาสองตัว
มันบ่แม่นอืม อย่าเอา 2 ตัว
เอาสามตัวเพิ่นว่าอันหนึ่งมาทางหน้าอีกตัวหนึ่งเพิ่นว่า
เอา 1 ไป
หนึ่งแปดหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
ก็บ่ฮู้แล้วก็บ่ได้เคยฝันจังซี่จักเทื่อว่าเจ้าของตีเลขในฝันเนาะ
แต่หั้นเป็นเสียงผู้ชายบ่
แม่น
อืม
ลอกปอนี่ ปรากฏว่าปอไผปะ
ว่าเจ้าของแหล้วล่ะ เขาสิมาซอยว่าต้องลงมาหนึ่งหนึ่งแปดนะหนึ่งแปดหนึ่ง
181 ซี้เดะเนาะ
หนึ่งแปดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งก่อนเอาแปดอยู่กลาง
อืม อืม 181
นั่นละ
ค่ะ
ที่แรกนั่นว่าปอกับแปดตัวว่าน้ำกับหนึ่งตีอันวันห้วยเพิ่นว่านอนไปอีก นอนไปอีกครับไข่ครับข้านนะสิลุกขึ้นมาหนึ่งเขาแล้ว
อืม
หืมเอาหนึ่งมาทั้งหนาแปดหนึ่งแปดหนึ่งเพิ่นว่า
เป็นเสียงผู้ชายเอิ้นออกมา
เสียงผู้ชายเอื้อนออกมาเว่าออกมาแจ๊กว่าออกมาในไสหลักอะได้ยินแต่เสียง
คือจังเพิ่นสิจอฟังประคำตีเด็กเนาะ
ค่ะ
จอบตัวสิฟังตัว
ค่ะ จังจังได้ว่าเอาหนึ่งเขาอีกเนาะ
อันหนึ่งใส่อีกเพิ่นว่า
ค่ะหนึ่งแปดหนึ่ง
พอแต่คาตีเลขตีหยังมาเลยบ่เคยฝันว่าเจ้าของตีเลขไดนอนฝันไปฝันว่าเจ้าของตีเลข
อืม
ค่ะตะพัดมาเอาฝันประคำก็บ่เคยเห็นประคำตีเด็กในความฝันเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ นี่งวดนี่ประคำฝันว่าได้ตีเด็ก
ตีเลขบ่กับแปดน้ำก็หนึ่งตัวยังว่า
ไป ไปหลอกโป
ค่ะ
ไปหลอกปอพันว่าพันว่าหลอกปอหลอกปออยู่กลางน้ำในกลางน้ำมันน้ำใหญ่ๆ
อยู่กลางน้ำในห้วยจั่งซี้บ่
มีแนวนั่งอยู่บ่
เลยล่ะ ไม่น่นั่งเนาะเป็นแพร่ออกใหญ่
โอ้
กว้างก็ว่า
อยู่ในแม่น้ำ
ค่ะ อยู่กลางน้ำเลยแต่ว่าเป็นแพแม่นบ่
อื ม
เป็นแพเป็นแบบคือเตียงคือหยังเฮานี่ล่ะมันเป็นแบบแพเลื่อนแพน่ะ
ป้า ค่ะ
ก็เลยว่า ในฝันนั่นเพิ่นว่าโอ้ยปอกับแปดเด้อว่าฝันจะว่าเจะของฝันอยู่ไหนแต่ว่าตีเลข
อืมค่ะ
ค่ะ
ว่าเจะของฝันก็เลยตีเลขตีเลขว่าแปดน้ำก็หนึ่งปอกับแปดกันฮะนอนไปอีกขับไข่ขับข้าคือยังบ่เว้าใส่หูนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันจังสั่นเลยเพิ่นว่าเอาหนึ่งใส่ทั้งหน้าอีกหนึ่งแปดหนึ่ง
โอ้
181 มีเสียงปริศนาเอิ้นออกมาจั่งซี้บ่
เว้าออกมาเว้าออกมาจักมาในน้ำจักมาทั้งเทิงก็บ่ได้แนมเบิ่งนั่นนะก็ได้ยินอยู่เสียงนั่น
อ๋อ ค่ะ
ลอยมาใส่หูเลยแต่ว่าบ่เห็นตนเห็นโต
ลอยมา หรือแม่นองค์เทวดาเพิ่นตัวเพิ่นสิมาโผดมาผายตัว
ค่ะ
คือว่า
ค่ะก็บ่แน่เนาะป้าเนาะ
ก็บ่แน่
ก็ถือว่าฝันดีเนาะ
หนึ่งแปดหนึ่ง
มีผู้มา
ค่ะ ได้สามตัวเนาะ
บอก
ไว้สามตัว
ค่ะ
มีหางเดียวบ่คุณป้า
ห้างเดียว
หางเดียว จะ ๆ เลยเนาะ
อืม
อื
ค่ะ
181เลขประคำฝันเนาะค่ะ
หนึ่งแปดหนึ่ง นั่งก็นั่งหลอกปอก็พอบ้านเลยนั่งอยู่กลางน้ำ
นั่งสองคน
นั่งอยู่กลางแพนั่งอยู่สองคนว่าหลอกปอน่ะ
จักผู้เฒ่ามาจากทางไหนล่ะนี่
บ่เพิ่นสิมาแต่ทางพี่ก็เลยว่าบ่ต้องมาดอกน้ำเลิกไม่โตไม่โตก็เลยว่านะบ่ต้องมาดอกเด้อผู้หญิงตัวนี้
อ๋อเป็นผู้หญิงผู้นี้
บ่ต้องมาดอกข้อยสิหลอกสองคน
อืม
บัดนี้ อยู่กลางน้ำน้ำมันไหลวันเลือนเลือนอยู่
อืม
อุ้ยปอก็แปดน้ำก็หนึ่งตัวว่า
อ๋อ
ฝันว่าตีเด็กฝันว่าเจะของฝันเลยฝันว่า
ค่ะ
ค่ะ แต่แต่ฝันตัวตีเลขก็
เล่นน่ะ
แต่ก่อนเนาะ
แม่น
บัดนี้ตัวผู้เอิ้นบอกมาว่า
เอาหนึ่งใส่ก่อน
บ่แม่น อืม เอา 1 ใส่
ตัวนี้เป็นเสียงผู้ชายแม่นบ่
เอาหนึ่ง เสียงผู้ชายเสียงผู้ชาย
อืม
เสียงใหญ่คุ้งควง
อ๋อ
คือสิบ่แม่น
แต่ว่าบ่เห็นโตแนมหาโตอยู่ของบ่เห็นที่องค์เทวดาเพิ่นแปลง
คือสิบ่แม่นเสียงคนดอกเนาะ
ค่ะ
ร่างมาก็บ่ฮู้
ค่ะ
เป็นเสียงผีเนาะ เพราะว่า
บ่เป็นผีดอก เป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ
แต่ว่าเป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์
คิดว่าแม่น
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ
เสียงปริศนา
้ คนคิงลูกเลย
ขนคิงลุกอ๋อ
ค่ะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เอิ้นออกมา
อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
บ่แน่แหล้ว
181 ให้เพิ่นเอาไปตัดเล่นเนาะ
แม่น
ค่ะ เรื่องราวความฝันของประ
อืม
นั่งหัวตั้ง
คำ มีหยังเพิ่มบ่ประคำ
บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้
สามโตวแขนๆเลยเนาะ
สามตัวนี่ล่ะตัดหมุนกลับเอา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะประคำค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของประคำเนาะค่ะ ตัวเลขของประคำค่ะแปดหนึ่งประคำฝันว่าไปโลกโปค่ะ ประคำตีในความฝันโปเป็นแปดน้ำเป็นหนึ่งค่ะแปดหนึ่งค่ะ ตีในความฝันค่ะ ตื่นขึ้นประคำนอนลงอีกค่ะ มีเสียงผู้เฒ่า บอกประคำค่ะ ว่าให้เอาหนึ่งเข่าอีกค่ะ เอาหนึ่งเข่าหน้าเด็กแปดค่ะ ประคำเอาเข่าเป็นหนึ่งแปดหนึ่งค่ะ เป็นหนึ่งแปดหนึ่งวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อย 68 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกันมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำด้วยด้วยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของป่าคำเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ